เมื่อก่อนว่าจะทิ้งแล้วอะว่าจะไม่ทำแล้วลองดูสิเอาจะเด็ดเปิดดูสิเห็นชัดขึ้นมาเลยว่าเออตัวผู้มันเยอะตัวเมียก็เยอะสมบูรณ์หมดเลยช่อก็ยาวดี
มันไม่มีลูกไหนใหญ่เล็ก คือมันเท่ากันหมดเลย
น่าจะประมาณยี่สิบกว่าเลยหกเจ็ดปีแล้วมั้งแต่ก็ว่ายังหนุ่มอยู่นะลุงก็เมื่อก่อนก็ไม่เป็นนะดูในคลิปอะดูจากคลิปเองเลยศึกษาอยู่คนนู้นก็ว่าคนนี้ก็ว่าก็เออลองดูสิว่าเขาเขาจะดีจริงไหมเมื่อก่อนว่าจะทิ้งแล้วอะว่าจะไม่ทำแล้วเออเอาเอาลองมาเปิดดูสิแล้วปีที่แล้วก็ไม่มีลูกนะพ่อกับแม่ทำไม่มีลูกผมมาทำเองถึงก็สุดยอดอะช่อก็ยาวดีน้องชายก็บอกโอ้พี่เคยทำยังไงอ่ะนี่ขนาดอ่ะไม่ได้ลาดสารไม่ได้ทำอะไรใบแก่แล้วก็มาเปิดเลยเพราะว่าถ้าแต่งมันเวลามันไม่มีแล้วมันไม่ทันแล้วอาหารก็ไม่ได้สะสมสารก็ไม่ได้ใส่เอาจะเด็ดเปิดตาอย่างเดียวเอาจะเด็ดสองลิตรแล้วก็น้ำหนึ่งพันเพราะว่าสองลิตรสองครั้งครั้งหลังก็ลิตรครึ่งมันสิบวันพ่นทีนึงเปิดสามครั้งเดือนนึงก็เห็นแล้วมันแทงยอดมาแล้วพอแทงยอดปั๊บเราก็ดูว่าเออมันมาแล้วดอกมาแล้วเอาจะเด็ดผ่าดอกเลย
อืม
แต่ช่วงที่ว่าเป็นดอกนี่ยาฆ่าแมลงไม่ใส่สามสี่รอบนะแต่พูดว่าเก่งไหมเก่งนะของเขานี่เก่งนะเห็นชัดขึ้นมาเลยว่าเออตัวผู้มันเยอะตัวเมียก็เยอะสมบูรณ์หมดเลย
อุ๊ยตอนที่ดอกเขาโหอย่างสวยอันนี้ ช่วงที่ทำดอกนี่มองไม่เห็นแค่ใบมองไม่เห็นเลยนะ มีแต่ดอกเต็มไปหมด ก่อนที่ดอกนี่มีแต่คนจะเข้ามาดูตลอดเลย เขาบอกใช้อะไรใช้อะไรแล้วก็บอกว่าเราก็ใช้จากเด็กเนาะสวยมากเลยมาแบบเต็มที่นะทั้งใบทั้งดอกทั้งลูกอ่ะ
อีกส่วน
ปีที่แล้วเราก็แบบไม่ได้ใช้จากเด็กเนาะคือลูกมันไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ปีที่แล้วมันก็จะมีแบบใหญ่เล็กผสมกันเพราะเราไม่ได้พ่นตัวจะเด็ก
อ๋อ
ลูกมันจะไม่บอบออกชัดเจนขนาดนี้ค่ะ แล้วก็คือมันเท่ากันหมดเลย
ไม่ได้ทำ
มันสุดยอดมากเลยอ่ะโซนโซนนี้จะดกกว่าเพื่อนเต็มทุกต้น แม้กระทั่งต้นเล็กๆเนี่ยแม้กระทั่งต้นเล็กๆเท่านี้ก็ยังมีลูกติดอ่ะเนี่ยดูต้นเท่านี้ก็ออก แต่ถ้าเทียบกับทั่วสวนนะสวนนี้ก็คือสุดยอดแล้วค่ะ เรามั่นใจเราเต็มที่เราใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียว ใช้จะเด็กอย่างเดียว เพราะว่ากะว่าจะทิ้งไงทีแรกก็จะกะว่าจะไม่เอาละเออลองลองทำดูเพราะว่าสวนนู้นก็ทำออกมาดีก็เลยลองพ่นโน้ตติดดีมากเลยนะเนี่ยกะว่าเออก็คือแบบถ้าไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ก็ถือว่ากำไรเนาะแต่ว่าออกมาดีมากเลยอ่ะสวยมาก รูปแบบเท่ากันหมดเลยนะเนี่ย มันไม่มีลูกไหนใหญ่เล็กได้มาขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว
ถ้าว่าได้บำรุงนะได้อะไรก็ของคนอื่นก็นะผมว่ามันได้มากกว่านี้ดกกว่านี้นะปีหน้าต้องทำให้ดีหน่อย <laughs> สุดยอดปีหน้า